ความฟินจากพิธีมันคือตัวแทนของอะไรในใจเรา เวลาคนไปทำพิธีอะไรบางอย่าง แล้วรู้สึกอุ่นขึ้น โล่งขึ้น ดีขึ้น หลายคนคิดว่า นั่นคือพลังของพิธี แต่จริงๆ แล้ว มันคือพลังของใจคุณเอง ที่กำลังมองหาที่พึ่งในวันที่อ่อนแรง ฟังดีๆ นะเพื่อนรัก บางครั้งพิธีไม่ได้เติมพลัง มันแค่ปิดเสียงความจริงในหัวไว้ชั่วคราว เหมือนยาพ่นแก้ปวด กดอาการไว้ให้รู้สึกดี แต่ตัวโรคยังอยู่เหมือนเดิม และความฟินแบบนี้มันติดง่ายกว่าสูบขนมหวานอีก เพราะมันไม่ต้องเหนื่อย ไม่ต้องรับผิดชอบ ไม่ต้องยอมรับว่าตัวเองต้องเปลี่ยน แต่คุณลองถามตัวเองแผ่วๆ ดูหน่อยว่า สิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกดีจริงๆ คือพิธี หรือคือความหวังว่าปัญหาจะหายไปเอง บางคนไม่ได้ต้องการพิธี เขาต้องการความมั่นใจ แต่เขาหาไม่เจอในตัวเอง เลยไปยืมจากสิ่งที่จับต้องไม่ได้แทน บางคนไม่ได้ต้องการความศักดิ์สิทธิ์ เขาต้องการความรักจากตัวเอง แต่ให้ตัวเองไม่ได้ เลยไปหวังให้สิ่งอื่นมาเติมเต็มช่องว่างในใจ ความฟินจากพิธีจึงไม่ได้สะท้อนพลังเหนือธรรมชาติ แต่มันสะท้อนความอ่อนล้าในหัวใจเรา แล้วคำถามที่โคตรสำคัญคือ ช่องว่างในใจที่พิธีเติมให้ชั่วคราวนั้น มันคืออะไรที่คุณยังไม่กล้าเผชิญ ความกลัว ความล้มเหลวเก่าๆ ความเจ็บที่ยังไม่เคยพูดออกมา หรือความจริงเกี่ยวกับตัวเองที่คุณยังไม่เคยมองตรงๆ ถ้าคุณเจอคำตอบ คุณไม่ต้องวิ่งหาความฟินจากพิธีอีก เพราะคุณจะเริ่มเติมเต็มตัวเอง แบบไม่ต้องยืมพลังจากที่ไหนทั้งนั้น จำไว้เพื่อน ความฟินชั่วคราวทำให้หัวใจลอย แต่การเข้าใจตัวเองทำให้หัวใจแข็งแรงจริง
ชาร์จใจ พักใจไว้ที่นี่ ชาร์จพลังให้ชีวิตเบิกบานอีกครั้ง